สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีมังกรประจำวันที่ แปดถึงสิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ชาวมังกรจะเป็นคนที่เอาจริงเอาจัง พร้อมที่จะต่อสู้นะคะ กับสิ่งที่ถูกต้อง หรือว่าปัญหาที่เผชิญอยู่ตรงหน้าอย่างเต็มที่นะคะ สัปดาห์นี้ความสำเร็จจะมาได้จากความมุ่งมั่นพยายาม แล้วก็ใช้สติปัญญาของคุณ ทั้งพลังกายพลังใจอย่างรอบคอบนะคะ เรื่องของการงานนะคะ มีความมุมานะอดทน ก็จะได้รับความก้าวหน้า ได้รับข่าวดีเกิดขึ้น หรือเกิดความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจ หรือว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ ถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาก็เรียกว่าผลคะแนนสอบดีนะคะ การสอบต่อสอบแข่งขัน จะเดินหน้าไปได้ด้วยดีใครที่กำลังมองหางานอยู่หรือว่าสมัครงานนะคะ ก็มีเกณฑ์ต้องวิ่งเต้นหรือว่าเกิดคู่แข่งในการทำงานเกิดขึ้นหรือในการหางานเกิดขึ้นนะคะ ก็ขอให้ชาวมังกรพยายามแล้วก็อดทนก็จะผ่านพ้นไปได้นะคะ เรื่องของการเงินสัปดาห์นี้มีเกณฑ์ได้รับความสำเร็จทั้งเงินก้อนเงินกำไรหรือว่างานประจำที่ทำอยู่นะคะ ใครทำธุรกิจก็จะมีรายได้คล่องตัวขึ้น สุขภาพนะคะ มีความแข็งแรงทุ่มเท ทั้งนี้ต้องออกกำลังกายให้เพียงพอบางรายระวังเจ็บป่วยกระทันหัน เรื่องของความดันความเครียดหรือว่าอุบัติเหตุจากความประมาทนะคะ ก็ขอให้มีสติประคับประคอง คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าพบรักอยู่แล้วนะคะ อาจจะมีคู่แข่งให้คุณต้องแย่งหรือว่าต้องแสดงความจริงใจพิสูจน์กันนะคะ ก็จะทำให้รักนี้สำเร็จได้ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ เป็นสัปดาห์ที่ช่วยกันทำงานนะคะ อาจจะไม่ค่อยสวีทหวานมากนัก มีเหตุให้ต้องช่วยเหลือกันในเรื่องของครอบครัว เรื่องของความเป็นอยู่แบบนั้นในสัปดาห์นี้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ